แม่นยำค่ะ ผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของนักเรียนโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสารอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ที่แม้จะไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม แล้วก็ผลออกมาเป็นลบ แต่เจ้าหน้าที่ยังกำชับให้นักเรียนสังเกตอาการตัวเองที่บ้าน ในระหว่างที่โรงเรียนนั้นสั่งปิดเรียนแบบปกติหรือออนไซต์ไปจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เด็กหญิงปันธรีนารีนุชนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สะท้อนนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ปกครองบางคนได้ให้บุตรหลานนั้นกักตัว ส่วนตัวแม้ว่าจะไม่ได้แยกจากครอบครัว แต่ก็ต้องสังเกตตัวเอง แล้วก็ต้องระวังตัวมากขึ้น โดยหากเปิดเรียนตามปกติ และหากมีการตรวจหาเชื้อโควิดอีกก็อยากให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นผู้ที่เข้ามาเก็บตัวอย่าง เพื่อนำไปตรวจสอบให้ได้ผลที่แม่นยำค่ะ ส่วนกรณีการตรวจสอบชุดตรวจ ATK ThaiPBS ได้ข้อมูลจากบุคลากรทางด้านสาธารณสุขในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งระบุนะคะว่าชุดตรวจ ATK ยี่ห้อนี้ไม่ได้รับการรับรองจากอย.ค่ะ โดยชุดตรวจ ATK ที่ได้มาตรฐานที่อย.ให้การรับรองมีเพียง 24 ยี่ห้อเท่านั้น ดังนั้นการใช้ชุดตรวจที่ไม่ได้มาตรฐานอาจทำให้ได้ผลที่คลาดเคลื่อนค่ะ ขณะที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดมุกดาหารปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งที่มาของชุดตรวจ แต่ว่าจากการสอบถามผู้บริหารโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ก็ชี้แจงนะคะว่าได้มาจากการเปิดรับบริจาค และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีคำชี้แจงเพิ่มเติมค่ะ